รายการส่องพระบ้าน วันนี้นำเสนอพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั้นก็ถือว่าเป็นพระเครื่องเนื้อโลหะที่ได้รับความนิยมสูงสุด ก็เรียกว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระรูปหล่อก็ว่าได้ ทีนี้วันนี้ก็เลยนำมาให้ท่านชมโดยจะเป็นสำหรับพระรูปหล่อองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่ตา แล้ววันนี้ก็จะเป็นมีเกร็ด น่ารู้นะครับ เกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน โดยเฉพาะ เรานำข้อมูลเกี่ยวกับ การหล่อแบบโบราณ การหล่อพระนะครับ การหล่อพระ ว่าในสมัยก่อนมีการหล่อที่เรียกว่าที่เราเรียกว่าหล่อโบราณ หล่อยังไงหล่อโบราณนะ เพราะบางท่านที่ยังเพิ่งศึกษาใหม่ๆก็จะได้เป็นพื้นฐานในการศึกษาพระรูปหล่อซึ่งว่าเป็นพระพระหล่อโบราณมีขั้นตอน และวิธีการในการทำยังไง ซึ่งการทำพระรูปหล่อ หรือ ทำเหรียญหล่อ โบราณ ในยุคต้นๆนะฮะก็จะมีขั้นตอนเป็นลำดับนะครับ การทำพระรูปหล่อ ขั้นตอนแรกก็ก็คือต้องมีการการขึ้นดินหุ่นก่อน ครับ การขึ้นดินหุ่นก็คือมีการแกะหุ่นดิน ตามรูปแบบของพระที่ต้องการนะครับ แกะหุ่นขึ้นมา แล้วก็ เอาหุ่นมาหล่อเป็นองค์พระ อย่างนี้เขาก็เรียกว่าแกนหุ่นดินครับ แกนหุ่นดิน อันนั้นเป็นขั้นขั้นแรก ขั้นต่อไปพอพอได้แกนหุ่นดิน ทางช่างก็จะเข้ารูปขี้ผึ้ง ครับ เข้ารูปขี้ผึ้งจะนำขี้ผึ้งมาพอกองค์พระ พอนำมาพอกก็จะมีการแกะ และมีการตกแต่งรายละเอียด ก็จะได้รูปขี้ผึ้งองค์พระที่ต้องการจะให้เป็นในลักษณะ อาการต่างๆนะครับ ตลอดจนลวดลาย ตามความต้องการของผู้แกะแบบนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือ รูปแบบการหล่อโบราณ ซึ่ง หลวงพ่อเงิน นะครับ วัดบางคลาน รูปหล่อก็มีวิธีการแบบนี้ ขั้นต่อไปก็คือการพอกดินขี้วัวนะครับ พอได้รูปขี้ผึ้งแล้วก็นำดินขี้วัว ซึ่งดินขี้วัวนั้นก็เป็นการนำขี้วัวมาคั้นน้ำผสมกับดินเหนียวและทรายให้ ให้จับตัวกันแน่นเหนียวครับก็พอกให้ทั่วองค์พระหุ่นขี้ผึ้งแล้วก็เจาะรูตรงปลาย เพื่อจะให้ขี้ผึ้งไหลออกมาเมื่อถึงความร้อนนะครับอันนั้นก็เป็นขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนต่อไปก็คือการเทสารละลาย โดยการนำโลหะผสมที่หลอมละลายรวมกันเข้าที่แล้วก็เทลงในเบ้าแม่พิมพ์ มันก็จะทำให้เกิดความร้อนความร้อนก็จะทำให้ขี้ผึ้งละลายออกมาจากรูที่เจาะไว้ก็เรียกว่าการสำรอกขี้ผึ้ง นะครับ โลหะผสมก็จะเข้าแทนที่ขี้ผึ้ง ก็จะได้เป็นรูปองค์พระที่ต้องการ อันนั้นก็คือเป็นขั้นตอนในการหล่อ ขั้นต่อไปก็คือการทุบเบ้าทิ้ง เมื่อมีกระบวนการต่างๆที่ผ่านมาเสร็จเรียบร้อย ก็จะทำให้เกิดการโลหะนั้นจับกันแน่นแข็งและเย็นดีแล้ว ช่างก็จะทุบเบ้าดินที่หุ้มองค์พระไว้ออกให้หมด จากนั้น ก็จะสำเร็จรูปเป็นพระหล่อโบราณที่เรียกว่า พระพิมพ์เบ้าทุบ เพราะฉะนั้น ลักษณะของการหล่อพระนี้ก็จะโบราณโบราณนั้นก็จะขาดความละเอียดของ เส้นรูปพรรณ แล้วก็ ด้วยเป็นเครื่องมือแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน รวมทั้งการโลหะผสม ก็ไม่ได้มีการชั่งวัดตวงและก็ควบคุม รวมถึงพวกความร้อนต่างๆก็ทำให้องค์พระจะไม่มีความคมชัด แต่ธรรมชาติของดินพอกหุ่นและความไม่พอดีของการของโลหะผสม ก็ถือว่าเป็น ความคลาสสิกหรือความ มีเสน่ห์ของพระรูปหล่อโบราณ โดยเฉพาะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั้น ก็ถือว่าเป็นการ เกิดจากการ หลอมรวม แล้วก็การผสมผสานเป็นหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของมณะตามซอกขององค์พระ กลายเป็น จุดต่างๆที่ในการพิจารณา พระได้นะครับ เราก็มาดูว่านอกจาก อันนั้นก็ เท่าที่พูดมานั่นก็คือเป็นขั้นตอนซึ่ง เป็นขั้นตอนที่สรุปให้ฟัง ง่ายๆสำหรับฟังง่ายๆสำหรับคนที่ศึกษาใหม่ๆนะครับ ทีนี้พอเรา เราลองดูด้านหลังดูนะครับตรงนี้ ครับก็จะเป็นการนำเกร็ดความรู้มาให้ท่านได้สังเกตดูว่า ด้านหลังของพระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตา นะด้านหลังก็คือเราต้องสังเกตดูว่า อัน ดูพื้นผิวของพระนะครับพื้นผิวของพระเนี่ย ถ้าเราใช้กล้องส่องขยายดู จะเห็นถึง ผิวที่ขรุขระ เพราะว่าพระหล่อครับเป็นการหล่อแบบหล่อโบราณ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของผิวพระก็จะมีการขรุขระครับ นอกจากความขรุขระแล้วบางครั้งเราก็จะเห็นว่ามีเนื้อเกิน ให้เห็นในบางจุด เนื้อเกินนะครับ ริ้วจีวรอันนี้ก็ต้องสังเกต ริ้วจีวรก็อาจจะไม่ได้คมชัดมากเกินไป เพราะว่าเป็นการหล่อในในยุคก่อนเป็นการหล่อแบบโบราณอย่างที่ทางรายการได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการหล่อพระไป นะว่าพระอาจจะไม่ได้ออกมาสวยงาม ทีนี้ ศีรษะของพระส่วนใหญ่ก็จะกลมนูนไม่รีบแบนครับ อันนี้จะเป็นข้อสังเกต เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งดูด้านหน้าอีกครั้ง ครับสำหรับด้านหน้ามีจุดที่ เราใช้ในการสังเกต ความแท้ของพระรุ่นนี้ก็คือว่า เราดูที่ ลูกตาด้านซ้ายขององค์พระ ถ้าเรา ลองส่องดูก็จะมีจุดเนื้อเกินนะครับมีเนื้อเกิน แล้วเราส่องที่ ปากนะของ พระ ก็จะมีการเผยอ้ากว้างนะครับ เราสังเกตเห็น ว่าไล่ลงมาตรงที่ ริ้วจีวร ในช่องแขนซ้าย ในช่องแขนซ้ายก็จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งนะครับ นี่ก็คือเป็น เกร็ด ในการพิจารณาและสังเกต ทีนี้พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนั้นก็จะผ่านกาลเวลามากกว่าร้อยปีนะครับ ทีนี้ตามซอกผิวพระบางจุดเราก็อาจจะปรากฏว่าจะมีคราบดินเบ้าให้เห็นอยู่ นะฮะซึ่งสามารถใช้ประกอบเป็นจุดพิจารณาความแท้ได้ โดยคราบดิน ขี้เบ้านั้นก็จะมีลักษณะที่แห้ง มีแห้งผากและก็เกาะติด เกาะติดสนิทแน่นตามซอกผิวพระนะครับแล้วก็เป็นเป็นมีความเป็นธรรมชาติที่ล้างออกยากนะฮะ ธรรมชาติของพระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาก็คือรอยพับ ซึ่งเกิดจากโลหะเหลว ที่เทลงไปในเบ้าพิมพ์แล่นไปทั่วถึงเต็มพิมพ์ รอยพับนี้เกิดขึ้นเฉพาะองค์คือไม่มีเหมือนกันเด็ดขาดนะ รอยพับที่อยู่ตรง องค์นี้ก็คืออยู่ตรง บริเวณสังฆานะครับ ตรงอกนะครับ โดยเราต้องพิจารณาถึงความเป็นธรรมชาติของรอยพับให้ดี ปัจจุบันก็มีการทำเลียนแบบนะครับ ก็จะมีรอยพับในตำแหน่งเดียวกันหมด อันนี้ก็ อาจจะไม่ใช่ของที่ ทันท่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณากัน ทีนี้ในเรื่องของ เรามาดู ด้านข้างด้านข้างขององค์พระครับ คือลักษณะรูปหล่อของพิมพ์ขี้ตานั้น เป็นการหล่อโบราณเหมือนกับพิมพ์นิยม แต่มีข้อแตกต่างก็คือพิมพ์ขี้ตานั้นจะหล่อแบบ ใช้เบ้าประกบ นะครับ ใช้เบ้าประกบก็ปรากฏเป็นรอยตะเข็บที่ด้านข้างทั้งสองทั้งสองด้าน เราจะพบรอยตะเข็บ ซึ่งในพิมพ์ในพิมพ์หนึ่งพิมพ์นิยมนั้น จะจะเป็นการเทหล่อแบบมีช่อชนวนก็จะไม่พบ รอยตะเข็บเหมือนกับพิมพ์ขี้ตา เพราะว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานั้นจะเป็นสร้างก่อนพิมพ์นิยม เพราะฉะนั้นรูปแบบของพระก็จะไม่สวย เหมือนกับพิมพ์นิยมครับ แต่ก็จะมี เสน่ห์นะครับที่ น่าศึกษานะครับ ฉะนั้น โครงสร้างและสัดส่วน นะครับของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตา เรามารอมาดู โดยรวมของพระนะครับ นะครับ คือลักษณะโดยรวมของ พระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา เราก็จะดูถึงความสมดุลและสมส่วน โดยพิจารณาจากหุ่นต้นแบบ สัดส่วนสื่อถึงความสมบูรณ์เหมือนกับพระสังกัจจายนะครับ เหมือนกับพระสังกัจจาย ก็จะมีลักษณะที่มีความกลมกลึง ก็คือความกว้างของหน้าตักนะครับ กับความหนา ก็จะมีการใกล้เคียงกัน สำหรับองค์ที่แบนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ไม่แท้ครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับ พระรูปหล่อยอดนิยมนะครับรูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตานะครับทางรายการก็นำเสนอข้อมูลมาให้ท่านได้ทราบโดยเฉพาะท่านที่เริ่มศึกษาพระรูปหล่อหรือว่าสนใจพระรูปหล่อ อีกนิดนึงนะครับ ลักษณะใต้ฐานนะครับ สังเกตใต้ฐานลักษณะใต้ฐานของ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ก็จะมีลักษณะเป็นหลุมบ่อขรุขระ ไม่ปรากฏรอยก้านชนวน เพราะว่าเป็นการเทหล่อด้วยเบ้าประกบ ส่วน ลักษณะใต้ฐานของพิมพ์นิยมนั้นจะปรากฏรอยก้านชนวนและรอยตะไบแต่งให้เห็น เพราะเทหล่อแบบขึ้นช่อ ได้ครั้งละหลายองค์ ทีนี้การแต่งตะไบร่องรอยตะไบ เราพิจารณา ความเก่าหรือเราพิจารณาการแต่งรอยตะไบด้วยว่า เป็นการตะไบเก่าหรือตะไบใหม่ครับถ้าเป็นตะไบใหม่ ก็อาจจะเป็นพระใหม่หรือเป็นพระยุคหลังแต่ถ้าเป็นตะไบเก่านั้นก็ถือว่าเป็นพระ ยุคแรกซึ่งทัน ยุคของหลวงพ่อเพราะฉะนั้น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ที่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับใช้แม่พิมพ์ประกบสองตัวคือก็พิมพ์ด้านหน้าและด้านหลัง แล้วเทหล่อทีละองค์ ก็จะปรากฏเป็นตะเข็บด้านข้างและบริเวณก้นหรือใต้ฐานก็จะมีลักษณะเป็นรอยยุบตัวขรุขระครับ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมและรับฟังรายการส่องพระบ้านขอบคุณมากนะครับ ท่านที่ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ท่านสามารถกดติดตามรายการเราด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ